ขอบคุณมากครับพิธีกรครับ โอ้โห สวัสดีครับ ทั้งสี่รุ่นนะครับแปดแปด เก้าสี่ เก้าห้าและเก้าเจ็ดครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่มีสุขภาพแข็งแรงได้มาในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่จะทักทายนะครับ ขอ กราบท่านอาจารย์อาวุโส ต้องเรียกว่าผู้มีอายุยืนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับ เพราะว่าถ้าอายุไม่ยืนมาไม่ได้แล้วครับ ตั้งแต่ผู้อาวุโสที่สุดคือท่านอาจารย์ประภาส เผ่าพงศวรรค์ รุ่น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 ขอนแก่นวิทยามีห้องเรียนอยู่ประมาณชั้นละหกห้องนะครับอาจารย์ประภาสอาจารย์ทองอาจารย์สุรวิทย์อาจารย์มนทนาครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีผู้อาวุโส ที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่อาจารย์ลำไพอาจารย์สุรศักดิ์อาจารย์ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ อาจารย์ขอโทษกับแสงอาจารย์สุนทร โอ้เยอะครับ จำไม่หมดแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้า เริ่มได้สังสรรค์ แข่งฟุตบอลสีเศร้า ขออนุญาตนะครับอาจารย์ณภักดิ์โทรบอกครู อาจจะไม่รู้จักนะครับอาจารย์ณภักดิ์นามศรีฐาน อาจารย์สุคนครับ อาจารย์สุคน ต้องเรียกชื่อท่านอาจารย์ณภักดิ์นะครับถ้าไปถามอาจารย์สุคนไม่มีใครรู้จักนะครับ อ บอกว่า คุณจารุเมือง นัดไว้วันที่หกมีนา ให้มาร่วมกันนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เขาจะมอบ เงินสมทบเพื่อสร้างโดม ซึ่ง ในครูเก่ามีอาจารย์สุนทรชูรัตน์เป็นผู้รวบรวมไว้ก่อนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ แล้วก็ ได้ยินว่าขณะนี้ก็เกือบเกือบจะเข้าเป้าแล้วแต่ท่านอาจารย์นวัฒน์คุยให้ผมฟังว่ามีศิษย์เก่าหลายๆคนบอกว่า จะตามมาสมทบอีก โดยกลุ่มนักกีฬาทั้งหลายนะครับคุยกับอาจารย์อาจารย์สุพลไว้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์สุพลไว้ล่วงหน้านะครับที่จะหาเงินมาเพิ่มให้ครับ ดีใจแทนรุ่นน้องด้วยที่บริเวณแห่งนี้จะมีโดม แต่ว่า ก็เป็นเรื่องของ ขอนแก่นวิทยาในปัจจุบัน เห็นความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ นะครับเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปมากแต่ เราจะเห็นความเขียวของสนามยังคงอยู่ซึ่งพยายามรักษาหญ้าไว้ตั้งนานแล้ว รุ่นเราบางคนทันเห็นทะเลทรายอยู่กลางสนามนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็คือสิ่งที่ วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ก็อาจจะคงทนอยู่แต่กาลเวลามันทำให้เปลี่ยนไปได้บริเวณนี้ซึ่งเดิม ยังไม่มีอาคารนะครับโล่งเป็นอาคารเกษตรสองชั้นเดียวอยู่ตรงกลาง พวกเราอาจเคยได้ใช้นะครับได้อยู่ แต่พอเขารื้อให้เป็นสนามเนื่องจากเราต้องรื้อรื้อสนามบาสมาทำตรงนี้ สำหรับวันนี้ ต้อง ฝากกำลังใจไปให้เพื่อนๆที่มาไม่ได้ บางคนอาจจะติดธุระมีภารกิจบางคนอาจจะจำเป็นเพราะสุขภาพไม่แข็งแรงโดยเฉพาะยิ่งคนที่ป่วยนะครับต้องให้พวกเราให้กำลังใจกันอย่างมากนะครับฝากต่อกันไปด้วย เพราะว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ของกำลังใจความสำคัญของรุ่น และก็ดีใจครับที่เห็นความก้าวหน้าของ พรรคพวกเพื่อนฝูงรุ่นลูกศิษย์ บอกว่าหลายคนเป็นผู้กำกับหลายคนเป็นผู้การหลายคนเป็นหัวหน้าเป็นผอ.เยอะนะครับ แล้ววันนี้ ครู มาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง แอบดูพื้นที่ข้างหลัง เห็นหลายๆคนร่วมกันทำเข้มแข็งมากครับ ครูไปโผล่ตอนอาจารย์ณภักมานะครับ ขอขอโทษนะเพราะว่า บางรุ่น มันนานแล้วจำไม่ค่อยได้ แต่ว่า หลายคนในที่นี้ในรปหนึ่งมีลายเซ็นครูเป็นนายทะเบียน อาจจะไม่รู้จัก อาจจะไม่รู้จักเพราะชื่อทุกชื่อต้องผ่านตานะครับ โดยเฉพาะยิ่งรุ่นแปดแปดนะครับ ทันกันแปดแปด สำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมที่มีครั้งนี้ ต้องขอบคุณ คุณจารุเมืองและพรรคพวกที่พยายามรวมรวบรวมเพื่อนฝูงมาให้เจอกันและให้ครูบาอาจารย์รู้จักขอให้ปรบมือให้คุณจารุเมืองด้วยครับครับ แล้วก็ แปดแปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด มารวมกลุ่มทำกิจกรรมแล้วก็คงจะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่ของ ขอนแก่นวิทยาลัย ตามนี้ครับ นะครับ เพราะว่าได้ยินว่า ถ้าใครเปิดดู YouTube นะครับห้าโรงเรียนที่น่าเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันดับ ห้า สี่ สาม สองมาเรื่อยๆครูก็นึกว่าพ้นไม่นอกพ้นไม่นอกโผล่อยู่อันดับหนึ่งครับ กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่พวกเราน่าภูมิใจว่ามันเป็นผลงานสร้างรุ่นต่อรุ่นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่น่าน่าศึกษา การจะร้องเพลงสถาบันเพลงมาร์ชขอนแก่นวิทยายนอะไรก็ตามนะให้สำรวมด้วยนะครับ ให้สำรวมด้วยให้เกียรติสถาบัน อย่าอย่าไปร้องในวงเล่านะครับ แต่แต่ขณะนั้นก็มีนะครับเดินทางไปสถานีขนส่ง กินเหล้าอยู่โต๊ะหนึ่ง พูดเสียงดังคนหนึ่งคอมเมนต์ปรากฏว่าร้องเพลงมาร์ชขอนแก่นวิทยายนเท่านั้นแหละไอ้ที่คอมเมนต์เลิกเลยเพราะว่าโรงเรียนเดียวกันเท่านั้น นะครับ เอาละครับพูดมากแล้วเราจะได้สนุกต่อขอให้ทุกคนสนุกมีความสุขแล้วก็ มีสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรงนะครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนำความสุขไปสู่ ครอบครัว แต่ขอร้องนะครับ อย่านำแสงสว่างเข้าสู่ครอบครัวตอนเช้านะครับแค่นั้นครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์วิทยาเหล่าไพบูลย์ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆเลยค่ะ